วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมา สอง ปี
อ่า
ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา
ครับ
สอง ปีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะ ได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ
ครับ ใช่
first episode ค่ะซึ่งวันนี้วันที่
อืมเป็นไงบ้าง
ยี่สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ on air จริงๆ คือ หนึ่งพฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่ง
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
ใช่ มากมาก
ในอ่ะในถามผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ปลุกปั้นเอ่อโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูอ่ะ เป็น feel เหมือนแบบไปมาดูกันได้แล้วนะ มาดูเถอะ อยากให้ทุกคนได้ดูเป็นเป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ครับ ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคน แล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
อ่ะพี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก
อืม
แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ
เออ
มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่คือชื่อ ClaireBell นะคะ
ใช่ครับมันก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ
ค่ะ
ClaireBell จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับ
ถึงเวลาลูกๆบ้างอ่ะแม่แม่ใหม่แนะนำลูก
เอ่อน้องคนนี้นะคะสองขวบครึ่งนะคะ คนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจี่นะคะ ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
<laughs> บันเทิงเลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดู ก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะ แต่ว่า inner เขามีของ
อืม
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ก็เลยก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ อืม
ๆอ่ะเมเบิลกับแป้งจีบ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
โอ
แบบดี้ใจมากๆอุ้ย
ยว่าตอบดีจัง
<laughs> วันแรกหรือเปล่าเออวันแรกที่หนูตอบเออขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่
ตายแล้ว
เฮ้ยพี่เต๋อ
ให้โอกาส ใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมากๆค่ะ
มันยากไหมลูก เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับถึงมาตเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
สมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกทุกคนมากๆค่ะ
อืม
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหม
เอ๊ะ
เฮ้ย
คำถามนี้ดูไม่ดีเลย
ไม่ไม่ไม่
หมายถึง
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาทเป็นอุปสรรค
อ๋อหนูรู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วหนูแบบดีใจมากๆ ที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ
เออ
ใช่
หนูแล้วลูก
ค่ะหนูก็
แป้ง
สี่
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะ ใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูใช่ค่ะ
ทุกคนได้เห็น
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
เอาลูกชิ้นมาฝากป่ะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่เอาลูกชิ้นภูเก็ต
อุ้ยไม่ใช่ภูเก็ตพี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
อะอย่างอย่างอย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อหนู
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้อง
อ๋อค่ะ
น้องลูกก่อนเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะก็คือหนู
อ๋อเหรอคุณใหม่ดิอ๋อคุณใหม่เอง
อ๋อ
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนละค่ะ
อะยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่ๆค่ะ
ค่ะ
อืม
ของหนูก็เออจริง ๆ การแสดงมันท้าทายมากๆค่ะ เป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคน แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพี่พี่พี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะ
อืม
แบบว่าในการหมายถึงว่าในในการในการ
มันดีใช่ไหม
มันดีใช่ไหมลูก
ถ่ายค่ะ ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
อืมอย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้ก็จะเป็น part ของ artist management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะ
อ่า
อืม
แบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดง
อืม
พาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ยนอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ
อืม
เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว
จริงๆเหมือน
จริงค่ะแม่แม่เหมือนพ่อ
ทำไมแบ่งเวลา
ครอบครัว
เหมือนแม
เออแบ่งยังไงเพราะว่างานเรางาน
่
งานตัวเองก็เยอะ
ส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม <laughs> ก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจากหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปีซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมีแกลบหนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง
อืม
ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ แม่ก็จะไปคายตะขาบต่อ
ไปดูคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะค่ะต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆได้ดั่งใจเราไหมสองสองคนเนี้ยผลผลิตของเราได้ดั่งใจ
เกินคาด
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
อ่า เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือ
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะอืมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
แต่ ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอ่อเด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ
<laughs>
เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไป
อืม
ในทางที่เขาเอ่อมั่นใจ เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะอืม
อย่างใหม่ฮิวใจน้องยังไง ถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเรา เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องยังไง
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะค่ะใหม่จะเน้นเป็น
อืม
part ที่แบบ เขาเป็นเป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดน
อ่ารู้จัก
จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง
จริง
ของเด็กทุกคนหมายถึงว่าหมายถึงว่าดูรู้พื้นเพว่าแต่ละคนอย่างคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน
อืม
touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยายอะไรอย่างเงี้ยใช่
เซน อืม
เออน้องแป้งเขาก็จะแบบ ไม่
<laughs>
คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่งอืมใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนักแสดงอืม
ค่ะจะพัฒ จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
อุ้ย
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
อุ้ย
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ก็ค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้งสองท่าน
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัวยังไงพี่ใหม่แบบไหน
แบบไหนเออแบบไหนแบบไหนยังไง
พี่ใหม่พี่ใหม่เขาอุ้ย
เอาจริงเอาจริงว่า
เมาเลยลูกเมาเลยจริงๆ
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
โอ้
อ๋อใช่
ครับ
อันนั้นรู้
ครับผม
อ่ะยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
อ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรงจริงๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อน
ใช่ ยังไงยังไงมันลองเล่า moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
ถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
ตะโกนทำไม
มุมมองที่
อีกรอบ
อะลูก
สองอ๋อหนู
หนึ่ง
ตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่า
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
หนูจะ
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไร
อ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องต้องปรับปรุงจริงๆแล้ว
หนักจริง
มันเรื่องใหญ่แล้ว
นะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะมันควรทำเลย
คือถ้าแบบพี่ ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บกรุ๊ป กรุ๊ปเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะว่า Davikah ขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกรุ๊ปคือเกิดขึ้นจริง
ใช
เอาเหรอ
ห่นูชอบเล็บกรุ๊ป
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วดูแทงเลยแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่เล็บ
จิตใจ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาใครเอาเราเข้าอ่ะ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
จริง
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่พี่
เออ
เข้าเอง
ขอพี่เข้ากลุ่มหน่อย
พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
เออหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ยแล้วก็
จริงๆตอนแรกเราตกใจไหมตอนที่เขาเล็บปุ๊บออกไปอ่ะ
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อย แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบเฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
ตึกตกใจ ใช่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 
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุกไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยยังเป็นอันเดิมไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
นี่คือทุกคนกำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบ
ช็อกน้ำช็อก
เงียบ
ปุ๊บเงียบอ่า
น้ำค่ะ
แต่ก็เริ่มชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่มาเป็น
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
ไม่ถามหมด
หนูหนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็
ใช่
ปรับ
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็ก็ต้องปรับ
จริงๆใหม่ อะไรนะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ ว่ามันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่มันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อืม อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นเป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็
ครับ
อืม
มีค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ ปรับปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
พอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย ไหว้ทุกคนทำตัว คือแค่แบบสมมุติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้ว แล้วเหมือน เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะ approach เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดหลุดพฤติกรรมอะเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาเลยคือก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรัก
อืม
หมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ด้วย
โอ้ยแต่เรื่องจริง
อยากไปไปเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกพี่เขาก็จะให้ไปดูถ้าสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ที่เกิดด้วยความที่เราอยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันมันมันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่าอืม
คือจริงๆคู่นี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดอ่ะมันมันถึงขั้นที่แบบว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะจะเลิกโปรเจกต์
ตอนไหนอะ ใช่
อืม
อันนี้เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยอะค่ะเราก็จะเลิกทำ
อีกอีก อีกสองอาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้
โอ้
อืม
มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่าก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่ไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมี magic บางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบ เออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอพอบอกเขาไปว่าเออมีความคิดจะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนว่าเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกัน
อืม อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาอย่างที่เกิดพูดเมื่อกี้
ค่ะ
เรารับรู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกตรงนี้แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะแล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆเข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นใช่
ตอนนั้นอะ
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่าถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
เปิดใจ
ค่ะก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอกคือ
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
ใช่ คุยกัน
คุยกันตรงๆ
ที่พี่
ตรง
ไปเลย
เพิ่มลดตรงไหนอะไร
ตอนที่พี่ไม่เห็น ใช่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดหลังจากนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียวเลย
ๆจริง
เขาก็ตรง
หลังๆหลังๆตรง
จริง
อย่างเดียวเลย
ไป
คือ
หลังๆตรงมาก
หลังๆตรงมาก
เออก็ตรงมากคือแบบว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรแล้วตอนเนี้ย ก็แล้วแต่เลยแล้วกันค่ะมันมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อะอย่างใน ClaireBell เราเราจะได้เจอแบบ มวลไหนของของการได้รับรู้ ความสัมพันธ์นี้
โอ้
เรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ
โอ้
<laughs> หนูพูด แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูจะไป
โอ้ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออ
เออ
จริงหนูพูดอย่างนี้หนูแบบหนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอาเอาคัดซีนเนี้ยเอาออกไหมพี่ว่าเอาออกเถอะ
เออ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาหนูได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
สองคนยก
พร้อมค่ะ
พี่พี่บอลก็แบบเออ
อืม
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามถามน้องแป้งดีกว่า
เออใช่ใช่หนูบอกแป้งติดไหม
เขาแล้วเขาจะแบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่มันเป็นงานอาร์ตอ่า
สร้าง นานอาร์ตรังสรรค์คุกนู่นนี่นั่นมา
ใช่
ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่
สุดตัวค่ะ
สุดๆค่ะ
เออ
หมายทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
สุดๆจริง
แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของ ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะแต่มัน
อ๋อครับ
อืม เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
เสิร์ฟ อ๋อเสิร์ฟ
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนเลย
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักเนาะมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็แล้วก็ให้ความรักของสองคนเนี่ยเป็นตัวนำไปก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆคือแคลร์กับเบลก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
แปลกตาใช่ แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมันมัน
จะเป็นเหมือนหนังค่ะใช่เราถ่ายมาในแบบหนังอยากให้
ใช่ครับ
on ลงทุก อี พี เลยอ่ะ
ใช่
จริง
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
<laughs> แต่ไม่มีเงิน
แฟนคลับจ๋า
ครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆเราจะมาดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
เออ
พร้อมเลยค่ะพร้อม
โอเค
อ่ะให้น้องๆฝากถึง
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ ClaireBellคลั่งรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวัง
ว่าง
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBellคลั่งรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ YouTube Minemediaproduction และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะ ที่แอป วันดี ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะ ค่ะเรียกว่าจะพีคทุก อี พี แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วย
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ับ
ขอบคุณค่ะ